สวัสดีครับ ผมนายดัชกร ภูมิตัน รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ผมนายวิศวะ โยปัมทุม รหัส ศูนย์หนึ่งหก นักศึกษา หลักสูตรเทคโนโลยีบัณฑิต สาขาเทคโนโลยีเครื่องกล ชั้นปีที่สอง กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม สถาบันอาชีวะภาคตะวันออกเฉียงเหนือสาม วันนี้กับผมจะมานำเสนอโครงการเครื่องสับหญ้านีเปียอเนกประสงค์ ดังต่อไปนี้ครับ ครับสำหรับที่มาของปัญหานะครับ ที่กับผมจัดทำเครื่องสับหญ้านีเปียนี้ขึ้นมาครับ หนึ่งนะครับ เพื่อใช้สับหญ้าที่ไร่นาได้สะดวกสบายครับ โดยไม่ได้ใช้ไฟฟ้าครับ สองครับ ลดต้นทุนในการใช้พลังงานไฟฟ้า โดยมาใช้เครื่องยนต์แทนครับ สามนะครับ พกพาได้สะดวกสบายไปตามพื้นที่ที่จะสับหญ้าหรือที่ปลูกหญ้านีเปียได้อย่างสบายครับ ชื่อของอุปกรณ์ผมจะนำเสนอตามรายการดังต่อไปนี้ครับ ครับหนึ่งครับ ใช้เครื่องยนต์ แปดจุดห้า แรงม้าในการขับเคลื่อนหรือส่งกำลังไปยังสายพานนะครับ เพื่อให้ขับเคลื่อนโมเล่สายพานมายังใบมีด ใบมีดเพื่อทำการสับหญ้าของหญ้านีเปียนะครับ ครับ ครับ ต่อไปเป็นการสาธิตเครื่องสับหญ้าครับ เปิดสวิตช์ครับ
กลุ่มโครงการเครื่องสับหญ้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ